ศาสตราจารย์จากญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกานะคะได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสาขาการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและกระทรวงการต่างประเทศค่ะเมื่อวานนี้แถลงข่าวผลการตัดสินรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลครั้งที่ ยี่สิบแปด ซึ่งมีผู้ผ่านการพิจารณาคัดเลือกครั้งนี้นะคะคือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาการแพทย์ได้แก่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อากิระเอนโดด้วยผลงานการค้นพบยาลดไขมันที่ชื่อว่าคอมแพคตินที่เป็นต้นแบบของยากลุ่มสแตตินซึ่งแยกได้จากเชื้อราเพนิซิเลียมซิตรินุมและสาขาการสาธารณสุขได้แก่ศาสตราจารย์นายแพทย์โดนัลด์เอเฮนเดอร์สันด้วยผลงานการเป็นผู้นำโครงการที่ทำการกวาดล้างโรคไข้ทรพิษหรือว่าฝีดาษได้สำเร็จค่ะซึ่งซึ่งทั้งสองท่านนะคะจะเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ